สวัสดีครับทุกท่านก็กลับมาพบกับผม Fenrirwolfen นะครับ หลังจากที่ผมกลับมาจากไปเที่ยว สอง วันรวด แล้วก็ มีหลาย ๆ ท่าน request มาว่า ผมพลาดอะไรไปบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องแกรี่ที่ทำให้ผมไม่ได้ best ending นะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยจะลองมาหาคำตอบดูว่า ผมทำอะไรพลาดไป แล้วก็ผมควรทำอะไรต่อนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ อ่าแล้วกูก็แอบรู้มานะครับว่า กูทำอะไรพลาดไปเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่จุดจุดนี้กูต้องคุยกับแกรี่มากกว่าเจ็ดครั้งขึ้นไป ซึ่งกูก็ต้องมานั่งฟังเอียนี่พามไปเรื่อยๆ ถึงเรื่องที่แม่งกินข้าวแล้วก็ เอ๊ะ อะไรวะ กูไม่รู้แหละ <laughs> อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูจุดต่อไปแล้วกัน นะ แล้วเขาก็บอกว่าต้องผ่านในจุดจุดนี้ไปให้ได้ ถึงจะได้ friendship กับแกรี่มากขึ้น โอเค แล้วเราก็ผ่านออกมานะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยกากากกูรู้หมดแล้วสัตว์ไม่ต้องมาตามกูหรอกเหี้ย อ่ะ แล้วก็จุดต่อไป คือไอ้ milk puzzle นี่นะครับ กูก็เพิ่งมารู้นะ ว่าถ้าเกิดกูฟังแกรี่เยอะๆ แกรี่มันจะชอบกูมากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นหลัก logic ปกติที่มันเกิดขึ้น แต่ ทำไมต้องบังคับกูขนาดนี้ด้วยกูไม่เข้าใจ แม่ง อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อไป อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ คนที่เล่นจะได้ bad ending ทันที ถ้าเกิดคุณตอบตรงนี้ผิด อ่ะ แกรี่เป็นพ่อคุณหรือเปล่า ไม่ใช่ แม่ฉันโอเคหรือเปล่า โอเค <laughs> เราต้องทำทุกอย่างที่จะไม่ให้แมรี่อิจฉาหรือแมรี่โกรธ เพราะ เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นภาพวาด เพราะงั้นข้อนี้ห้ามตอบแกรี่ แต่ต้องตอบแมรี่ เสร็จ เฮ้ย กูมันไส้มึงสัตว์ เออ โอเค แล้วก็ จุดต่อไป อยู่ที่ห้องนี้ ถ้าหากคุณอยากได้ best ending คุณต้องทำหัวนี้แตกเพียงหัวเดียวเท่านั้น ถ้าทำแตกสามหัว คุณจะได้ bad end ทันที ซึ่ง แล้วกูจะไปรู้ได้ไงวะมึง กูยังไม่รู้เลยมึง กูจะทำหัวแตกตรงนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ยแม่งนะ และตรงจุดนี้ แกรี่ห้ามทำตุ๊กตาโกรธเช่นเดียวกับแมรี่ห้ามโกรธเด็ดขาด เพราะงั้นห้ามเตะ ออกไป โอเคนะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับ Good Ending ก็คือห้องนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณออกจากห้องไม่ทัน ความสัมพันธ์ของคุณกับ Ib ก็จะลดลง แล้วก็จะทำให้มีโอกาสเข้า Bad Ending ได้มากขึ้น นะ ไอห้องเนี้ย ไอห้องบ้าบอเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตำแหน่งของกุญแจอยู่ที่เดิมตลอด ถ้าเกิดมันเป็นเกมที่ตำแหน่งกุญแจเปลี่ยนเรื่อยๆ มันจะเป็นเกมที่หลอนมาก นะ เฮ้ยออกมาสิมึง ออกมา อะแด เบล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  มึงทำอะไรกูไม่ได้อะ ว้าว แบไปละ โอ้ คือ ต่อให้อีฟมาตบหน้าเรียกสติแกรี่อย่างที่ video หักมุมแกรี่ไปก็ คือ มันจะมีโอกาสสูงที่ฉาก ending สุดท้าย คุณอิฟจะไม่ได้เอาผ้าเช็ดหน้าให้แกรี่อย่างที่คุณผู้ชมได้บอกมานะครับ โอเค อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูจุดต่อไป <laughs> แล้วก็ถึงจุดที่ท่านผู้ชมบอกว่าให้กูคุยกับแกรี่แล้วนะครับ ผมเปิดดูในเว็บเขาบอกว่าผมต้องคุยกับแกรี่ประมาณหกครั้งขึ้นไป ถึงจะได้ สนิทกันมากขึ้น ซึ่ง กูก็เห็นว่ามึงภาพอย่างเดียวให้กูฟังกูเป็นแค่เด็กตัวน้อยๆที่กูไม่เคยได้ยินเรื่องคาเฟ่แฮมเบอร์เกอร์และ candy นู่นนี่นั่น อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่มึงก็พูดให้กูฟัง มึงไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม ดึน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 ห้า ห้าหก อ่า เดี๋ยวเราก็ออกไป โอเค หกรอบแล้ว กูพอแค่นี้ละอ่ะ เดี๋ยวดูจุดต่อไป นะ พอแล้ว <laughs> อ่ะ ตรงนี้เองก็ มีเล็กๆน้อยๆนิดนึง ถ้าเกิดคุณได้ good ending เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย คุณจะเห็น คุณจะเห็นไอ้กลีบกุหลาบเนี่ยร่วงโรยตามพื้นแล้ว ตำแหน่งกุหลาบกับตำแหน่งกุญแจมันจะ fix อยู่ที่เดิม แต่เมื่อตอนก่อนไปเที่ยวผมเลยลองเล่นดูอีกรอบนึง ตอนนั้นผมได้ bad ending แล้วตำแหน่งกุหลาบก็เปลี่ยน นะ แล้วเดี๋ยวยังไงรอดู good เอ้ยรอดู bad ending อีกทีนึงแล้วกัน I'm fine โอเค I'm fine กูต้องตอบให้มึงดีใจ มึงจะได้ได้ให้ good ending กับกู โอเคป่ะ <laughs> นะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปกันนะครับ แล้วเราก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องที่ นางแมรี่ จะวิ่งขึ้นมา แล้วก็จะบอกให้เราออกจากห้องเธอไป ตกลงมึงจะห่วงว่ากูโอเคหรือไม่โอเคเนี่ย ฮะใจเย็นใจเย็นอ้า อึ๊บ burn <laughs> ได้แมรี่ได้ ได้ <laughs> Yeah take that อ่ะแล้วไงต่อ กูควรจะได้ good ending กันนะตอนเนี้ย เอ่อทำไมมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอะ อ๋อนี่ไง หืมมือฉันเหรออ๋อมันโอเคอะฉัน ทำมันบาดเองอะไอ้โง่ เฮ้ย ฉันไม่เห็นเนอะ มันอาจจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญละมั้ง เอ่อ มันก็แค่แผลเล็กๆแหละ เอาผ้าเช็ดหน้ากูไป เอาไปเดี๋ยวนี้เอา good ending ไว้กู อ่าผ้าเช็ดหน้า ฉันขอยืมใช้หน่อยได้ไหมล่ะ อู้นี่ของจริงหรือเปล่าเนี่ยเอ่อ ฉันก็ไม่อยากทำให้มันเปื้อนหรอกนะ อ่ะช้าไปแล้วแหละ <laughs> เอ้าอะไรวะ เออฉันขอยืมก่อนแล้วกันนะขอบคุณจ้ะอิฟ อ่ะเราไปกันเถอะ เฮ้นั่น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  อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอน ending เลยดีกว่านะ Good Ending เริ่มณบัดนี้ สาม สอง หนึ่ง Action อ๋อนี่อะไรเนี่ย โลก Fabricate แปลว่าอะไรวะ โลก ลืมละ <laughs> Fabricate เหมือนโลกปลอมมั้งไม่ชัวร์ไว้โลกที่ถูกสรรสร้างขึ้น อ๋อนี่มันแกลเลอรี่เก่าไม่ใช่หรือ นี่หมายความว่าถ้าเราโดดเข้าไปในนี้เราจะกลับไปได้หรือเปล่า กูพากย์เสียงแกลลี่ไม่ได้ <laughs> เออเราจะกระโดดเข้าไปยังไงล่ะ เฮ้อมีไฟด้วยอะไรน่ะ เฮ้อเกาะมันหายไปอีฟดูสิ อ่ะเราเป็นโอกาสของเราแล้วแหละ จุ๊บ เออฉันโดดสวยมากไหมไอ้อีฟเข้ามาสิ อะไรเนี่ยอีฟมาสิ คุณแม่ตาแดงเจอหนูแล้ว อ่ะรีบมาสิอีฟ ฉันยื่นมือมาแล้วนะอีฟอะไรนักหนาวะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรไปกับคนแปลกหน้าแทนที่จะเชื่อคุณแม่นะครับ <laughs> อ่าไงต่อ หืม ฉันจำอะไรไม่ได้ว่าฉันทำอะไรอยู่เมื่อกี้ อ่าแล้วเราก็ลงไปที่จุดเดิมใช่ไหม ตื้อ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  ตื้อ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  ลงไปข้างล่าง จะเจอแกรี่ หืม อ้าว อะไรเหรอหนูน้อย คุณดูอะไรอยู่น่ะ เออ นี่ก็เป็นรูปปั้นกุหลาบละมั้ง You don't say มันเป็นรูปปั้นดอกทิวลิปมั้งไอ้สัตว์ ตอนที่ฉันดูรูปปั้นเนี้ย ฉันรู้สึกเศร้าแปลกๆ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม อ่าขอโทษนะที่จะขอโทษที่รบกวนเธอนะอิฟ เอ๊ะ อะไรนะ ใครคืออิฟอะ ฮะ นั่นคือชื่อเธอ ชื่อเธอชื่ออิฟจริงๆเหรอ You don't say ชื่อกูชื่อใบมั้งไอ้สัตว์ กูคงเป็นแมรี่อะ นั่นมันประหลาดมากเลย คือฉันก็ไม่รู้จักเธอเลยหรอกนะ มันก็อยู่ดีๆมันก็แวบขึ้นมาเนี่ยแปลกจัง แต่ จริงๆแล้ว เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ดูฉันสิ ถามคำถามแปลกๆกับเธอทั้งนั้นเลย อย่าว่าอะไรฉันเลยนะ ไปก่อนละ หืม นี่มันภาชนะ ฉันมีนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้านี่ของเธอเหรอ อ่าจริงด้วยสิ อิฟ ชื่อเธออยู่บนภาชนะเนี่ย แต่ทำไมมันอยู่ในกระเป๋าฉันล่ะ แต่ มีเลือดด้วยอ่ะ อ๋อ ฉันเพิ่งเห็น flashback อ๋อฉันปวดหัว ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย อ๋อฉันเคย ฉันบาดเจ็บ บนมือและ ผู้หญิงคนนั้น ส่งภาชนะให้ฉัน เออ เป็นเพลงแล้ว เออ เอาไปแต่งเพลงเลยเนี่ย เออ ฉันได้รับภาชนะนี้ เออ โดยจากผู้หญิงคนนั้น โดยอีฟ อ่ะอีฟฉันจำได้แล้ว เราอยู่ตรงนั้น ด้วยกัน ฉันลืมไปได้ยังไง มันสำคัญมากเลย เราติดอยู่ในแกลเลอรี่แปลกๆนั่น โดนไล่ตามโดยรูปปั้นแปลกๆ และแมรี่ด้วยใช่ไหม อีฟเธอจำได้หรือเปล่า เดี๋ยวกูก็ตอบ I don't เลยสัส แม่ง I remember โอ้ดีจังเลย มันยากนะที่จะเชื่อตอนเนี้ย แต่มันคงเกิดขึ้นจริงอะใช่ไหม เอ๊ะเรากลับมาแล้วเราทำได้แล้ว <laughs> เออฉันอยากจะคุยกับเธออีกมากจังเลย แต่ฉันต้องไปแล้วแหละเอ่ออิฟ ถ้าจะเป็นอะไรไปถ้าเกิดฉันเก็บผ้าเช็ดหน้านี้ไว้ ฉันไม่ยังไม่อยากจะคืนมัน มึงจะเอาไปดมเหรอ ไอ้สัตว์อ๋อ ฉันจะเอาไปทำความสะอาดแล้วก็ส่งกลับคืนให้เธอ นะ เพราะเราจะได้เจอกันอีก ในแกลเลอรี่นั่นหรือไง ตอนนี้กูกด new game <laughs> เอ๊แล้วเราก็จบอีฟอย่างสมบูรณ์กันแล้วนะครับ <sighs> ไม่มีเพลงให้เหรอ อะไรวะ กูเล่นจบแล้วไม่มีเพลงด้วย น่าเกลียดอ่ะ อ๋อ นี่เป็นภาพกูคุยกับคุณมดนะครับ Free บี จี เอ็ม Dover Syndrome เป็นชื่อวงอะไรวะเนี่ย อามาชา Music Studio ฮะ อ๋อไม่ใช่ ชื่อ Asterisk มัน โอ พี หนึ่ง Bleach Royalty Royalty Free Music หรือเปล่า นั่นมัน Lady in Blue Classical Music Sound Library Effective Sound <laughs> จริงๆแล้วชื่อพวกนี้เป็นของฟรีหรือเปล่าเนี่ย มันไม่มีเพลงอ่ะ อะไรวะ แม่งกูสาเล่นแทบตาย โอ้แมรี่ แมรี่ แมรี่กับกุหลาบสีเหลืองปลอมๆของเธอ เก็บมันไปได้แล้ว ไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะ เฮ้ย มิย่าแฟคทอรี่โฮมเพจ จบแล้ว Promise of Reunion ทำไมแกลลี่มันผอมลง <laughs> โอ้ แล้วโค้ดมันก็ ยังลอยได้เหมือนเคยนะครับ อ่าโบกมือ bye bye อีฟลาก่อน <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่น Bad Ending ให้ดูอีกที ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ Let's Play ครั้งนี้ แล้วเกมต่อไปเราค่อยเจอกัน Fenrirwolfen Sign out สวัสดีครับ